สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องของ Maggi saolao อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่ได้อัดคลิปลงเลย เพราะว่าตัวกี้เองไม่มีเวลานะคะ ทำหลายอย่างเลย ทั้งทำงานประจำ ทั้งช่วยแฟนรับรถลูกค้าเข้ามาซ่อมนะคะ แฟนของกี้ทำงานเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะคะ แล้วก็มีงานประจำอีกทอดหนึ่งอีก ในเวลาที่ว่างวันหยุดก็จะรับทำรถลูกค้านะคะ รับซ่อมบำรุงค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันว่าทำไมเราจะต้องทำบัตรแรงงาน ทำไมคนลาวที่มาอยู่ในประเทศไทยถึงอยู่แบบเป็นคนเถื่อน อยู่แบบลอยๆ ไม่ได้ ทำไมถึงจะต้องทำบัตรแรงงาน เพื่ออะไร เราก็จะมาบอกว่าที่เราต้องทำบัตรแรงงาน ก็เพราะว่าเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะ ว่าเราเนี่ยเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทย ก็คือเราสามารถเข้าประกันสังคม มีประกันสุขภาพกับโรงพยาบาล เพื่อคุ้มครองตัวเองในวันที่เจ็บป่วย ไม่สามารถทำงานได้เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ย มันก็จะมีสิทธิ์ตรงนี้มาช่วยเรานะคะ โดยเราจะมีบัตร 3 อย่างนี้ใช้คู่กัน 1 พาสปอร์ต ข้างในจะมีวีซ่า ซึ่งเป็นวีซ่าทำงานนะคะ วีซ่าทำงานก็จะเป็นวีซ่าที่เขียนว่า non LA ประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่ให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นวีซ่าทำงานนะคะ non LA เป็นวีซ่าประเภทแรงงานสำหรับคนที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยโดยมีนายจ้างนะคะ หรือเราเป็นสถานะแรงงานนั่นเอง ไม่ว่าจะตำแหน่งใดๆ ก็ตาม จะเป็นวีซ่า non LA เหมือนกันนะคะ นอกจากว่าเราเป็นนักธุรกิจ มันก็จะเป็นวีซ่าอีกประเภทหนึ่ง วีซ่า non B แต่ถ้าเราเป็นวีซ่าสมรสก็จะเป็นวีซ่า non O อย่างนี้นะคะ ก็แยกไปตามประเภทของแต่ละวีซ่านั่นเอง และเมื่อเรามีวีซ่า non A แล้วยังไม่พอ เราจะต้องมีใบอนุญาตทำงานหรือ work permit นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อมี work permit แล้วก็ยังไม่จบค่ะ มติของเราเนี่ยเป็นมติ 29 ธันวาคม 2563 เรามีการใช้คู่กับบัตรสีชมพูด้วย ซึ่งเราจะขอปิดข้อมูลบางส่วนนะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของตัวเอง แต่เราจะให้ดูคร่าวๆว่าเป็นหน้าของเราจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเอกสารของแรงงานที่มาทำงานในประเทศไทย แล้วก็มีอีกบัตรหนึ่งเป็นบัตรประกันสุขภาพที่เราซื้อประกันกับโรงพยาบาลที่เราอยู่นะคะ ถ้าคนใดที่ไม่ซื้อประกันสุขภาพก็ต้องมีประกันสังคมค่ะ นายจ้างอาจจะแจ้งเข้าประกันสังคมให้ แต่ว่าส่วนตัวเราซื้อประกันสุขภาพโรงพยาบาลค่ะ อันนี้เราจะให้ดูบัตรประกันสุขภาพนะคะ เห็นแล้วนะคะว่าการที่เรามาอยู่ที่นี่เราเป็นแรงงานถูกต้องตามกฎหมาย เราก็จะมีสิทธิประกันสุขภาพ แล้วก็สิทธิ์ต่างๆเกือบเทียบเท่าคนไทยนะคะ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้เราพูดผิดยังไงก็ติชมกันได้นะคะ เรายินดีเอาไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆก็ตาม แล้วก็เป็นแบบความคิดเห็นส่วนหนึ่งของคนที่มาทำงานที่นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ